สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม <coughs> มาครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสโลแกนก่อนนะครับผมฉันจะคอยดูแลลูกศิษย์ของฉันเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่ก็ตาม พระของฉันเก็บให้ดีต่อไปจะแพงโอเคนะครับผมครับแน่นอนครับองค์นี้คือพระของท่านหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทนะครับผม ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตวัดก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวจะลืมนะครับผมเดี๋ยวจะลืมซะ ครับผมองค์นี้นะครับผมมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.5 นะครับเศษนะครับ 1.5 เซนติเมตรนะครับผมหรือถึง 1.6 นะครับเซนติเมตรและความยาวหรือความสูงนะครับอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตรนะครับผมโอเคเป็นเข้าใจนะฟังไม่ทันกรอกลับนะครับผมจะได้ไปไวๆ ครับองค์นี้เป็นหนึ่งต้องเรียกว่าหนึ่งในพิมพ์มาตรฐานยุคต้นๆนะครับผมของท่านหลวงพ่อกวยนะครับเรียกกันว่า พิมพ์พระศิวลีใบมะยมนะครับและองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กครับซึ่งในปัจจุบันนี้พิมพ์เล็กหายากมากนะครับพอๆกับพิมพ์เป้งนะครับพอๆกับพิมพ์ใหญ่เลยนะครับหายากมากๆนะครับเล็กกับใหญ่นี่ใครจะไปก่อนนะใครจะ ขึ้นราคาใครจะแพงก่อนไม่ทราบอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ที่ผมเนี่ยองค์เดียวมีองค์เดียวเก็บเก่ามานานนะครับผมนะครับผมมีอยู่องค์เดียว นะครับทีแรกว่าจะยังไม่ลงเพราะรู้สึกโอ้โหหลวงพ่อกวยแรงไม่หยุดจริงๆครับพระของท่านแสดงว่าพุทธคุณสุดยอดมากครับนะครับผมโดยเฉพาะท่านสำเร็จหัวใจพระศิวลีนะครับผมท่านเสร็จ สำเร็จคาถาพระหัวใจศิวลีอย่างนี้แหมไม่น่าพลาดแล้วครับไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวงสร้างไว้ยุคต้นๆก็ประมาณปี 2500 นะครับผมในพิมพ์นี้นะครับผมถือว่าประมาณเป็นยุคต้นๆของท่านเลยนะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์หนึ่งในพิมพ์มาตรฐานนะครับก็เป็นพิมพ์ต้องเรียกว่าพิมพ์ พระศิวลีใบมะยมพิมพ์เล็กนะครับผมสังเกตนะครับผมตรงนี้จะมีคอดนะครับจะมีคอดนะครับแต่องค์นี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูก็จะชัดนะครับเป็นคอดหน่อยหนึ่งนะครับและองค์นี้จะเป็นพิมพ์มาตรฐานแล้วก็หนึ่งในพิมพ์มาตรฐานนิยมของท่านหลวงพ่อกวยราคารีบจับต้องครับผมว่าราคานี้ที่เดี๋ยวผมเปิดไปเนี่ยนะครับถ้าใครจับต้องได้รีบจับต้องครับนะครับเพราะผมถือว่ายังไปได้อยู่นะครับราคานี้ถ้าใคร เอาได้ก่อนก็โอเคเอาทีหลังก็อาจจะไปไกลกว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะว่าผมดูแล้วหลวงพ่อกวยลังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แน่ๆนะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะองค์นี้เดี๋ยว วัดไปแล้วอะไรแล้วผมขออนุญาต เปิดราคาไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเนื้อหากันนะครับผมองค์นี้เอาไปนะครับลองดูใครเอาได้เอาไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าหายากครับปัจจุบันของเก๊ก็ระบาดเพียบนะครับผมโอเค องค์นี้มาตรฐานด้วยนะครับผม นะครับเอาไปนะครับลองดูนะครับผมเอาได้เอาครับองค์นี้เอาไป 3,500 บาทนะครับผมเป็นพิมพ์ใบมะยมพิมพ์เล็กซึ่งหายากครับผมบอกได้เลยว่าหายากนะครับ โอเคนะครับผม 3,500 บาทรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผมและเช่นเคยๆครับลูกค้าประจำก็ยังลด 10% เช่นเดิมได้ลด 10% เช่นเดิมนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมนะครับ 3,500 บาทรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผมขออนุญาตเช่นเคยๆขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอน ข้อสำคัญครับต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจถึงจะเช่าได้ไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจเช่าไม่ได้นะครับผมนะครับและใครบอกว่าอ่ะแล้วเกิดไม่เป็นพระทำยังไง1ครับไม่ต้องเช่านะครับ2ถ้าอยากเช่าลองดูครับต้องเชื่อมือเชื่อใจครับเอาภาพเนี่ยครับนะครับหรือเอาคลิปเนี่ยครับไปให้คนที่ท่านคิดว่าเขาเก่งเขาเป็นนะครับลองดูนะครับถ้าเขาบอกว่าใช่ชัวร์แท้ก็เอาถ้าเขาบอกไม่ใช่ไม่ชัวร์ไม่แท้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับแค่ท่านเข้ามาดูเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วครับผมก็ดีใจแล้วครับนะครับผมถ้าท่านเช่าบูชาไปก็ขอบคุณนี่คือสโลแกนของช่องแบ่งเก็บนะครับโอเคนะครับผมบอกไว้หลายครั้งว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูภาพผมเก๊ก็ผ่านแค่นั้นแหละครับง่ายๆครับไม่ต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับเสียชื่อท่านเปล่าๆนะโอเคนะครับผมต้องกราบขออภัยถ้าพูดอะไรผิดไปอ่ะไม่พูดละเดี๋ยวมาดูพระกันดีกว่านะครับผมอ่ะโอเค พิมพ์นี้เป็นหนึ่งในพิมพ์มาตรฐานนะครับผมแล้วก็มีผสมแร่ข้างในแล้วก็ทรายเสกนะครับและเป็นยุคต้นๆเนี่ยเป็นอะไรที่คือดู body เลยครับนะครับทั้งเนื้อหาทั้ง body ท่านดูเลยครับทั้งเนื้อหาทั้ง body เนี่ยมันฟ้องเลยครับนะครับว่าเป็นพระเก็บเก่าผมบอกไว้เสมอว่าผม เช่าซื้อมาตั้งแต่พระยังไม่ดังนะหลวงพ่อกวยท่านยังไม่แรงนะครับบอกไปหลายทีแล้วครับนะครับตั้งแต่ 25-30 ปีที่แล้วนู่นนะครับผมซื้อใครอ๋อก็ซื้อกับสายตรงจริงๆครับที่เขาเล่นเขาเก็บแต่หลวงพ่อกวยนะคนอื่นเขาเล่นพระอื่นกันใช่ไหมครับแต่แกเก็บแต่หลวงพ่อกวยอ่ะผมก็ซื้อกับแกแล้วก็ได้ยินได้ฟังที่แกเล่ามาเนี่ยนะครับแล้วก็มันก็เป็นจริงนะครับ20 ปี 25 ปีให้หลังมันก็เป็นจริงว่าหลวงพ่อกวยแรงจริงมาแรงจริงนะครับผมโอเคนะครับผมโดยเฉพาะพระศิวลีด้วยนะเพราะท่านสำเร็จพระคาถาหัวใจศิวลีนะที่เขาเรียกอะไรผมก็จำไม่ได้ละนะครับผมเขาสอนมาทั้งนั้นแหละเรื่องที่หลวงพ่อกวยตอนแรกๆผมก็ไม่เป็นนะส่วนใหญ่เขาสอนมาหมดนะครับผมโอเคนะครับผม พระองค์นี้ด้านหลังต้องมีรอยนิ้วมือนะครับผมแล้วก็ด้านหลังอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นหลังคล้ายๆหลังเบี้ยนิดๆนะครับผมโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูสภาพกันเดี๋ยวก่อนอื่นต้อง084นะครับถ้าท่านต้องการนะครับผมรีบแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาที่ ID Line นะครับผมหมายเลข0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข0846786958 เบอร์นี้ LINE นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนและต้องเชื่อมือเชื่อใจเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอเข้ามาส่งมาที่ ID Line เบอร์นี้แหละครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ฟังไม่ทันกรอกลับนะครับหรือไปกด ที่ใต้ลิงก์ดูนะครับกดคลิปที่ใต้ลิงก์ดูนะครับกดคำว่าดูเพิ่มอ่านเพิ่มเติมนะครับผมกดปึ๊กเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเนี่ยผมก็จะมีระบุไว้ตรงนั้นอีกทีหนึ่งโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะมาครับมาครับมาส่องดูกันเดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อนนะครับขยายรูปให้ดูก่อน ให้ดูชัดๆก่อน ว่าดูเนื้อหาเป็นยังไง เนื้อหาจะออกส้มๆนิดๆนะครับ เนื้อออกโซนละเอียดเลยนะครับผมนะครับ โอเคเนาะดูแค่นี้ก็โอเคละแล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดูก่อน นะครับพลิกด้านหลังให้ดู นะครับหลังจะต้องมีรอยนิ้วมือแล้วก็ จะโค้งๆนิดๆนะครับหลังจะโค้งๆหน่อยๆแล้วก็ลักษณะเนี่ยจะมีการใช้มือกดจะเห็นรอยนิ้วมือนะครับเห็นไหมครับรอยนิ้วมือเนี่ยนะครับท่าน กดเนี่ยจะเห็นรอยนิ้วมือกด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 เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับรอยนิ้วมือและหลังเนี่ยจะโค้งหน่อยๆนะครับผมในพิมพ์พระศิวลีแต่บางองค์ถ้าพิมพ์อีกแบบหนึ่งก็มีนะหลังตึงก็มีนะหลังตึงก็มีหลังแบบเรียบอะเรียบตึงก็มีนะครับผมไม่ใช่ไม่มีนะเพียงแต่ว่าต้องดูหลายๆอย่างประกอบถ้าเป็นลักษณะโซนแบบนี้ต้องให้ดูแบบนี้เท่านั้นเองถ้าเป็นแบบหลังเรียบตึงก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งต้องดูอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคเป็นเข้าใจเนาะนะครับผม นะครับและหลังเรียบตึงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับตรงใบมะยมจะชัดมากจะเป็นเส้นคมชัดมาก จะเลี้ยวเลี้ยวคดชัดอันนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เนี่ยครับ จะโค้งเป็นรูปใบอะลักษณะใบเขาจึงเรียกว่าใบมะยมแบบใบมะยมเลยเห็นไหมครับโอเคเนาะ นะครับเดี๋ยวดูขอบข้าง เนี่ยครับลักษณะจะเท่านี้เอง คือของเก๊เนี่ยนะ พระคือเนื้อดินเขาจะยังไงก็ดูใหม่ เพราะว่าเพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีนี่เอง นะครับเนื้อดินก็จะดูใหม่ นะครับ ถ้าเนื้อเก่าๆก็ดูปุ๊บว่าคราบเคลือบเขาฟ้องครับ นะครับคราบเอ่ยพิมพ์ทรงเอ่ยเขาฟ้องเลยว่าเฮ้ยเก่าเฮ้ยแท้เขาจะดูง่ายโดยเฉพาะหลังนิ้วมือกับ หลังโค้งนิดๆแบบคล้ายๆหลังเบี้ยหน่อยๆนะครับผมแล้วก็มีรอยนิ้วมือนะครับ โอเคนะครับผมเป็นให้เข้าใจเนาะฟังไม่ทันกรอกลับนะครับผมอย่าลังเลใจครับผมเหลือองค์เดียวด้วยมีองค์นี้องค์เดียวใครเอาได้เอานะครับผมส่งได้ส่งนะครับวันสองวันก็ถึงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นของทางไปรษณีย์ไม่รู้เขาหยุดหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเป็นของทาง เคอรี่ก็ดีแฟดก็ดีถ้ายังส่งได้ผมส่งให้ทันทีนะครับผมโดยไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับผมถ้าไม่ทันก็นู่นเลยจองไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเชื่อผมนะเดี๋ยวหายไม่ใช่หาง่ายๆครับปัจจุบันนี้โอ้โหหลวงพ่อกวยมาแรงจริงครับโอเคนะครับผมแนะนำแค่นี้แหละแนะนำเอาได้เอาเหลืออยู่องค์เดียวมีองค์เดียวสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ